ดังหน่อยค่ะ และนี่คือไม้งามแห่งหอบุปชาติตัวจริง ถ้าด้านหน้ามีแตงโมหยิบขึ้นมา ขออนุญาตน้องจะนั่งกับลูกค้าไม่เกิน ยี่สิบ นาที
จ้า
ไม่จับอวัยวะเพศเด็ก ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับน้องเมลอ
อ่า
น
น้องเมลอนค่ะ ขอเสียงตบมือให้น้องเมลอนหน่อยจ้า
น้องเมลอนทางนี้ตรงนี้ทางนี้ เออ ไหนโบกไม้โบกมือหน่อย
อ่า
เออ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมาอยู่ตรงนี้ ถ้าพร้อมแล้ว ลูกค้าเชิญค่ะ
อ่าเริ่มต้นคนแรกเริ่มต้นจ้า
อ่ะ
สิบดื่มค่ะสิบดื่มชั้นลอยค่ะสิบดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ
ยี่สิบดื่มจ้ะยี่สิบดื่ม
ห้าสิบเดิมต้นสิบสามจ้า ห้าสิบเดิมครั้งที่หนึ่งจ้า
เจ็ดสิบดื่มค่ะเจ็ดสิบดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะเจ็ดสิบดื่มครั้งที่สองค่ะสู้ไหมคะ
แหวกค้างนะคะแหวกค้างนะคะไม่ยอม
แปดสิบดื่มจ้ะไม่ยอมจ้ะ
หนึ่งร้อยดื่มจ้า หนึ่งร้อยดื่มโต๊ะสิบสามจ้าโต๊ะสิบสี่ค่ะหนึ่งร้อยดื่ม
ร้อยดื่มไม่พอหรือเปล่าร้อยดื่มไม่พอ
หนึ่งร้อยห้าสิบดื่มจ้า หนึ่งร้อยห้าสิบดื่มโต๊ะสิบสามจ้าหนึ่งร้อยห้าสิบดื่ม สองร้อยดื่มจ้า สองร้อยดื่มโต๊ะสิบสี่จ้าสองร้อยดื่มครั้งที่หนึ่งจ้า
จะเป็นลม
เอาสิเอาสิสองร้อยดื่มครั้งที่สองและสองร้อยดื่มครั้งที่สามโต๊ะสิบสี่แล้วไป
เดี๋ยวนะสองร้อยดื่มโต๊ะไหนสองร้อยดื่มโต๊ะไหนยกมือหน่อย
ตอนนี้ค่ะ
ขออนุญาตพี่สองร้อยดื่มขนาดนี้พี่จะไม่ให้อะไรเขาเลยเหรอ
อ่าอ่า
ขอหนึ่งดื่มหนึ่งสองสามหกว้าว
อ่าอ่ายังไง อ่า เออสมชื่อเมลอนมากบอกเลย
โต๊ะสิบสี่ค่ะ
เดินค่ะ
ขอสี่ยกมือขอสี่ยกมืออ๋อ
อ่า
อ่ะ ตายหาแล้ว สองร้อยดื่มต่อไปก็ไม่มีใครกล้ามาแล้ว ณัฏฐ์เทพน้องเมลอนน้องเมลอนเราเชิญมา คนต่อไป ขอมา ถ้าพร้อมแล้ว
ดื่มครั้งที่หนึ่งจ้ะสองดื่มครั้งที่สองสองดื่มครั้งที่สาม ยี่สิบจ้า
คนต่อไปน้องไต้ฝุ่นค่ะน้องไต้ฝุ่น
น้องไต้ฝุ่นลงแล้วค่ะ
ร้อยหนึ่
สามดื่มน้องบุ๊คค่ะ
ง
น้องโบ๊ทสามเดือนลูก
ทางออนไลน์สู้มาสามดื่มค่ะสี่ดื่มค่ะสี่ดื่มที่มียี่สิบครั้งที่หนึ่งค่ะสี่ดื่มครั้งที่สองสี่ดื่มครั้งที่สามที่มียี่สิบจ้า
เอ อ
คนต่อไปค่ะน้องอาเธอร์ค่ะ
ห้าห้า
เออ
มีอะไรฝากถึงตั้มไหมตั้ม
ดื่มขออนุญาตน้องบุ๊คเลยค่ะ
จากสับเที่ยวจะไม่ได้ขึ้นไหมตั้ม
ห้าดื่มทางออนไลน์สู้มาค่ะห้าดื่มครั้งที่หนึ่งจ้าห้าดื่มครั้งที่สองห้าดื่มครั้งที่สามทางออนไลน์ค่ะ จ้า
ขอโทษนะ เดี๋ยวคราวหน้าเจอกันใหม่
เบอร์แปดสิบสองน้องโลโก้ค่ะ
เพราะว่าคราวนี้อาจจะแบบต่ำกว่า
ทำไมอ่ะ
สองดื่มครั้งที่มียี่สิบสามครั้งที่หนึ่งจ้าสองดื่มครั้งที่สองสองดื่มครั้งที่สามที่มียี่สิบสามจ้า
มาตรฐาน แต่ก็หวังไว้แค่สี่สิบดื่มเพราะว่า ค่าหน้าผมก็หมดแล้ว ได้ได้แต่ก็ไม่เป็นไร
น้องไต้ฝุ่นค่ะ
เราน่าจะสู้ใหม่
รู้สึกไงที่เขาสบประมาทว่าให้เราไปรับรถ
เจ็ดค่ะสองหนึ่งครั้งที่หนึ่งค่ะสองหนึ่งครั้งที่สองค่ะ
วันนี้มันพิสูจน์แล้วยังไงบ้างว่า
ก็ลุ้นมากเลยเพราะว่า
สองหนึ่งครั้งที่สามโต๊ะยี่สิบเจ็ดเลยจ้า
รับรถไม่กลัวกลัวไปสับเยี่ยว
คนต่อไปน้องเพิร์ดค่ะน้องเพิร์ด หนึ่งดื่มชั้นลอยจ้ะ
เท่านั้นเอง
ไม่
หนึ่งดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ
ก็ลุ้นละก็ลุ้นละ
สับเยี่ยวไม่ได้เพราะว่าจะไปซ้อมกับตั้มตั้มเขาจองแล้ว
หนึ่งดื่มครั้งที่สองค่ะ หนึ่งดื่มครั้งที่สามชั้นลอยเลยจ้า
ใช่ครับผมอ่าให้ตั้มอ่าตั้มเดอะสตาร์ไปสับเยี่ยวหน่อย
ต่อไปน้องคาแคร์ค่ะ น้องคาแคร์สองดื่มครั้งที่ยี่สิบสามครั้งที่หนึ่งจ้า
อ่ะมีอะไรฝากบอกตั้มไหมว่าถ้าจะมายืนต้องเก็บ
ตั้มครับขอโทษนะฮะพี่บอยได้ร้อยดื่มนะครับ
สองดื่มครั้งที่สองสองดื่มครั้งที่สามที่มียี่สิบสามจ้า
พี่ตั้มมาเนี่ยถ้าพี่ตั้มได้
คนต่อไปค่ะน้องออฟ
ค่ะ
น้องออฟค่ะ
ได้ไม่เยอะก็อาจจะต้องไปสับเยี่ยวนะครับ
น้องออฟนะคะหนึ่งดื่มค่ะที่โต๊ะสามสิบสามค่ะ
อ่ะฝากถึงเจ้าของร้านยังไงบ้างที่เขาสบประมาทเราไว้
หนึ่งดื่มครั้งที่สองค่ะห่นึ่งดื่มครั้งที่สามโต๊ะสามสิบสามเลยจ้า
อาบอกซอต้นหอมด้วยนะครับว่า
มีไหมจ๊ะลูกค้าจ๋าเพิ่มเติมไหมจ๊ะอะไรจ๋า
อย่าด้อยค่าเพื่อน เพราะว่าเพื่อนก็หนึ่งในตองอูนะครับผม
เบอร์ยี่สิบห้าค่ะ น้องสายลมค่ะสองดื่มที่มียี่สิบสามครั้งที่หนึ่งจ้าสองดื่มครั้งที่สองสองดื่มครั้งที่สามที่มียี่สิบสามจ้า
ตื่นเต้นมาก เป็น
น้องแบมแบมจ้ะน้องแบมแบ
เป็นอาชีพอะไรที่
น้องแบม
ม
แบบ
แบม
สองดื่มมาหาคะแนนลอยจ้ะสองดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะสองดื่มครั้งที่สองสองดื่มครั้งที่
ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตอ่ะแล้วแบบตื่นเต้นสุดๆคือแบบ เหนื่อย
อันนี้มา
สามจ้า
เหนื่อย
คนต่อไปน้อง
เจ้าของร้าน
อ่า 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 เอาสิ อ่า
น้องบีบอยยกมือหน่อยค่ะ ยิ้มหวานๆให้ลูกค้านะคะ
อ่า
น้องเพิ่งอายุ ยี่สิบสอง นะคะ ลูกค้า ลูกค้ารบกวนที่แบบเบาเบอร์นิดนึง
อ่า
เดินทางไหนอีควาย น้องบีบอยค่ะ
จ้า
เออ น้องบีบอยนะคะ เริ่มต้นที่ครึ่งดื่มค่ะ
แล้วจบที่เท่าไหร่แม่จบที่ครึ่งดื่ม
จบที่หนึ่งดื่ม วันนี้น้องบีบอยตั้งเป้าไว้
จ้า
สี่สิบ ดื่มขั้นต่ำ
โอ้ย
อ่าขออนุญาตน้องบีบอย
ค่าหน้าผม เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ขออนุญาตน้องบีบอยที่ยี่สิบดื่มค่ะ
เอ้ย
ยี่สิบดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ สู้สิคะสู้หน่อยสู้หน่อยเร็ว
ห้า สิบดื่มจ้าห้าสิบดื่ม
สิบห้าสิบดื่ม
ห้าสิบดื่มแล้วค่ะห้าสิบดื่มโต๊ะสิบสามจ้าห้าสิบดื่มครั้งที่หนึ่งจ้าหนึ่งร้อยดื่มค่ะ อ่าโอเคหนึ่งร้อยดื่มถึงโต๊ะสิบสี่จ้าหนึ่งร้อยดื่มครั้งที่หนึ่งจ้าหนึ่งร้อยดื่มครั้งที่สอง
มีของโชว์ไหมปลดปลดกระดุมหน่อยปลดกระดุมหน่อยปลดเฮ้ย
เพิ่มเติมไหมคะอีกนิดนึงไหมคะ หนึ่งอ้าวมีโชว์นะคะมีโชว์นะคะเพิ่มอีกสักหน่อยไหมคะ
เออ
หนึ่งร้อยดื่มครั้งที่สาม วี สิบสี่ ค่ะ
เชิญค่ะนั่งเอ็นกับเขาเอ็นกับเขาดีๆ
ด้านนี้ค่ะด้านนี้ค่ะ
เดินอ้อมทางนี้เดินอ้อมทางนี้เอานี้
ครับพี่บอยค่ะเรียนเชิญด้านนี้ค่ะ อ่า
และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะสำหรับท่านที่อกหักให้กับโต๊ะ วี สิบสี่ จัดโปรโมชั่นนี้ให้กับโต๊ะหลัง โต๊ะข้าง
อ่า
ข้างซ้ายข้างขวาตรงกลางและด้านหน้า
ค่ะ
บอกเลยว่าไม่ง่ายโปรนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ ประมูลหนึ่งแถมให้อีกหนึ่ง
อ่า
ตั้งเป้าแค่ห้าดื่มก็ตายตาหลับแล้ว แต่ขออนุญาต
ค่ะ
ประมูลเป็นเลขคู่เพราะมาสองคนเดี๋ยวแบ่งกันไม่ได้ เสียงกรี๊ดดังๆให้น้องป๊อปปี้และน้องเฮนรี่
ว้าวอ่าอ่ามาแล้วค่ะมาแล้วค่ะอ่าโอ้โหเดี๋ยว
อยากให้รีบประมูลก่อนหมดลมหายใจ
รุ่นนี้ยังเดินไหวใช่ไหมแม่
อ่ายังไงสิยังไงสิ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไม่ได้โบกมือช้าแต่แค่ไม่มีแรงยกมือ มีอะไรจะพูดไหมคะมีอะไรจะพูดไหม
เออขอแบ่งจากบอยกับนัทมาให้เราสักคนละดื่มได้ไหมครับ
บอกคำเดียวทำไมให้คุทำฮะ
เฮ้ยพูดดิ
ไม่ให้หรือขอจากกูโอเค
เราเรามีเรามีโต๊ะ วี ไอ พี ข้างหลังพูดสิป๋าครับ
เออป๋าครับ ลองคนแก่บ้างไหมครับ
บอกได้เลยคนแก่เชื่องช้าแต่เหนียวเหนอะนะฮะทำ
ลูกค้า
ทำไมเงียบ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณบูลลี่พวกผมคุณบูลลี่เอานะให้เราไปร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
เดี๋ยวคุณเขามีจริงนะเขามีจริงนะต้องบอกก่อนว่าร้านก๋วยเตี๋ยวด้านหน้าเขาประมูลเด็กเราไปจริงแล้วตอนนี้เขาให้เท่าไหร่แล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
สิบดื่มแต่สิบดื่ม
คนละสิบดื่มแล้วตอนนี้คุณต้องไปร้านก๋วยเตี๋ยวนะใช่เพราะเขาประมูลจริง
เออ เขาให้ให้เป็นดื่มหรืออยากให้เรากินน้ำก๋วยเตี๋ยว
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วลุง
เฮ้ย
บอกคำเดียว
กูไม่เคย กูไม่เคยประมูลเด็กแล้วเงียบขนาดนี้มาก่อน เท่าไหร่ วีวีสิบสี่ยี่สิบเดิม
ยี่สิบเดือน
ยี่สิบเดิมครั้งที่หนึ่ง วีสิบสามป๋าบอกยี่สิบห้าเดี๋ยววายป๋าซะ
ครั้งที่หนึ่งจ้ะสามสิบดื่มไม่พอใจจ้ะสามสิบดื่มครั้งที่หนึ่งจ้ะสามสิบดื่มครั้งที่สองอ่ะเอ๊ะใช่ไหมคะ
ถามก่อนว่า ชอบหรือเวทนา
สองคนนี้นะคะแขกอยากจับอะไรจับได้หมดเลยนะคะ แล้วไปล้างมือเอานะคะ โอ้ยเจ็ดร้อยแปดร้อยวิวไม่เคยมีนะ
อ่า
เออ
สาม อ่าตอนนี้สามสิบดื่มค่ะลูกค้าไม่พอใจให้ไปเลยห้าสิบดื่มค่ะ ห้าสิบดื่มที่วีสิบสามจ้ะ ห้าสิบดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะมีใครสู้มีใครมีใครสู้ไหมคะ
ถอดเสื้อแล้วค่ะ
ถอดถอดเสื้อแล้วลูกค้าขอคืนสี่สิบดื่ม
ค่าถอดเสื้อให้เพิ่มอีกสิบดื่มเป็นหกสิบดื่ม ลูกค้าบอกว่าขอแค่ถอดเสื้อนะคะกางเกงไม่ต้องถอดนะคะ อ่าถอดแล้วค่ะโอ้โหโอ้โห ลูกค้าให้เพิ่มอีกสิบดื่มแต่ขอให้ใส่เสื้อได้ไหมคะ
ใส่เสื้อ
เป็นเจ็ด
ใส่เสื้อแล้วรูดซิปด้วยเดี๋ยว
โหรีบใส่อะ
TikTok ปลิว
เป็นเจ็ดสิบดื่มที่วีสิบสามจ้ะ เจ็ดสิบดื่มครั้งที่หนึ่งจ้ะ
นับพร้อมกันเจ็ดสิบเดิมครั้งที่สอง
เจ็ดสิบดื่มครั้งที่สองและเจ็ดสิบดื่มครั้งที่
เจ็ดสิบเดิมครั้งที่สาม
สามวีสิบสามเลยจ้า
ป๋าป๋าครับ
ด้านนี้ค่ะ
กราบขอบพระคุณป๋ามากๆนะครับที่เอ็นดูแล้วก็เวทนาเราสองคนนะครับ
บอกได้เลยว่า
ค่ะ
จะทำอะไรกับพวกเราสองคน อย่ายั้งเลยนะครับ
ใส่ใส่เต็มที่เลยค่ะ
ผมพร้อมนะ
ยินดีกับป๋าด้วยนะคะทานของดีมาเยอะแล้ว เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
ลองกินหมาดูมั่งนะคะป๋า เชิญค่ะโต๊ะ วี สิบสามค่ะไป entertain นะคะ
จ้าคนต่อไปน้องเจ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  เจเจห้าดื่ม